โอ้ตัวหมึกแดงไงได้ต้น
นั่นแล้ว
โอ้ยคัก
เนาะ โอ้หกหังไหม
หกหาง ไล่ต่ำพ้นซะละ มันเดียวกล่อง
อันนี้ลูกของมันกัก
ยังเกาะ
อันนี้ของไอ้มดเอ็กนี่มดเอ็กอันนี้นี่มดเอ็กนี่มดเอ็ก
หมดเอก หมดเอกพี่น้อง
นี่นะไปเพี้ยนี่ไปบุญ ลูก
นี่หมดเอกอันนี้แม่มันเตรียมขึ้นกินนม
นี่ บ่
โอ้มันดูดหำ
อันนี้ดูทำบักน้อย
พักยังนะ
ผักกูดให้เบิ่งแน่
กูด ผักกูดงอก กับผักนี่ยัง
มันดอกงาม
นี่เป็นยอดเอาหัวผักกับอันผักตบเจ้
เออ
ผักตบ
ว่าหายมาดิแม่ ไปเรียนมาพยายามพุ่น ใส่ไป
งอมแวลงไปนั่นก็เลยให้มันกินด้วยกัน บ่มาง่าย
มื้อนี้ว่ามาหลายคนอยู่
หลายแล้วมื้อนี้ FC หลาย
โอ้แล้วเรามาอยู่บ่ แล้วเห็นเดี๋ยวบ่ คือเราพากันแล้วนี่ผมไม่เอาแต่ผมไม่เอา
ย่อมสองเที่ย ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับมื้อนี้ครับ ครับมื้อนี้สวยนี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเลี้ยงงัวน้ำแล้วก็มาหาอยู่หากินน้ำพี่น้อง มาขุดหนูน้ำ
จะ
ขุดหนูน้ำครับพี่น้อง
ว่ามันปลาผมในตัวปลาบ้านในสาเขาก่อนเด้อ
โอ้
นี่ละ
ถ้าพอถ้าเอาเรามาด้วยอีก
นี่คือประชากรครับพี่น้อง
นะ
หายพิง
ว่าอยู่เพียงบ่ให้ดอก
ประชากร
เออ
ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา
เอ้ยคนหมาอะไร
ชมบรรยากาศ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำทงไห้ทงนาครับพี่น้อง โอ้งัวควายเต็มทงเต็มทาเลย มีน้ำแม่งามสนใจติดต่อเลยครับพี่น้องขาย ขายอะไรกันแรก
เอาแล้วบาด
เอา
<laughs>
ไปได้จะบอกลูกพริกแดงมานี่มานี่ไป
ขายเล็ก ขายก็ขายเล็กก็เล็ก ไทยต้องเจอไว้ด้วยด้วย
ถ้าตอนกูอาบน้ำเดี๋ยวกูแก้ส่งอาบน้ำ นี่
ไทยต้องใช้ติดเราด้วยด้วย
อันนี้พันโชคมิตรเนี่ย
โชคมิตรเจ้
อันนั้นซาโลเล่
สโลเล่ครับพี่น้องนี่สโลเล่ลักษณะเสียสโลเล่พี่น้อง
อันนี้ซาโลเล่
ใช่ว่าตายตั้งไฟด้วย
สายพันธุ์สโลเล่
อันนี้ลูกพริกแดงนะ
ไหนพริกแดงไหน
นี่ลูกพริกแดงเนี่ย ตัวแม่น่ะอันนี้โชคมิตรเนี่ยโชคมิตรเนี่ย
อันนี้สีเหลืองๆนี่โชคมิตร
ตัวผู้
อันมิตรแดง นี่มิตรแดงตัวสีแดงนี่ครับโอ้ยงามครับ
อันนี้อันนั้นลูกพริกแดง
พริกแดงพริกแดงสายพันธุ์หยัง
พริกแดงนะ ฮะพริกแดง
พริกแดงเก
พริกแดง
โอ้ซื้อว่าพริกแดงเนาะ
ลูกพริกแดง นี่แม่มัน นี่แม่บักตัวนี่ นั่นอันนี้กับพริกแดงนั่นเนี่ยนี่พริกแดงออกไหมเนี่ย
แม่บอกโชคมิตร ลูกพริกแดงจี
อันนี้ลูกได้
สายพันธุ์
เดือนเดียวเนี่ย
ได้เดือนเดียว
นี่เดือนเดียวออกไหมเนี่ย
ขนาดเดือนเดียวนี่ไหม
นี่เดือนเดียวลูกพริกแดง
ที่ซ้ำคนแล้วพี่น้องความสูงอ่ะ
ตัวผู้
เอามาใกล้ดู งัวงามเพิ่นพี่น้องโอ้ นอน
อันนี้ซื้อว่าบักเสา
มากกล่องอยู่ดอกงัวตัวน่ะ
ซื้อบักเสาเนี่ยซื้อบักเสา
ซื้อเสาพี่น้อง
ซื้อเสาเนี่ย
อันนี้ซื้อเสา
ลูกพริกแดง นี่แม่มัน
อันนี้แม่
แม่มัน
นี่แม่ อันนี้ลูก ไล่ต่ำคนซะละ มันเดียวกล่อง
อันนี้
ชมบรรยากาศ
อันนี้ลูกของมึงมังกัก
ยังเกาะ
อันนี้ของไอ้มดเอ็กนี่มดเอ็กอันนี้
หมดเอก
นี่มดเอ็กนี่มดเอ็ก
หมดเอกพี่น้อง
นี่นะไปเพี้ยนี่ไปบุญ ลูก
นี่หมดเอกอันนี้แม่มันเตรียมคือกินนม
นี่ บอ
โอ้มันดูดทำ
อันนี้ดูทำบักน้อย
อันนี้หมดเอก ซื้อมันมาเนี่ย
นี่นะลูกมดเอ็กอ่ะ
บอกว่าซื้อลูกหมดเอกสายพันธุ์หยังสโลเล่
อันซาโลเล่นั่นนะ
อันนี้สโลเล่ตัวสีขาวเนี่ย หน้าดันสันเขาเหลี่ยมๆนี่ครับหน้าเหลี่ยมๆนี่สโลเล่
ซาโลเล่
หน้าเหลี่ยมๆหลังอีหลัง
ซื้อหลัง อันนี้4 เดือน อันนี้4 เดือนนี่หลังเนี่ยเบิ้งหลัง
4 เดือน
มันนี่เดี๋ยวจะเป้า
มันจะดีดทำเนี่ย
บ่ดีดอกมองมันนี่บ่มีดีด นี่ซาโลเล่ อันนี้ตะนวด4 เดือนดอก
ยังมาหอด4 เดือนดิ
นี่ตะนวด4 เดือน
ประมาณ3 เดือนกว่าสินะ
นี่ซาโลเล่ นาคซาโลเล่นาค นี่ นาคเบิดเลย
หน้าฝรั่ง หัวฝรั่ง บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วจังนั้นเพิ่นก็ไถว่านเขาก็บ่มีบ่องเลี้ยงแล้วจะได้ไปโคกขึ้นโคกขึ้นป่าไป
อันนี้ประมาณเขา ตัวแม่
บามันขาว
ประมาณเขา
ตัวเมีย
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้ว เอา แนะนำตัวยังไงเอา แนะนำตัว ชื่ออะไรครับ
ซื้อบ๊อบบี้ซื้อบี้
ชื่อพี่บาร์บี้ มีแต่ซื้อฝรั่งไว้หัวไทยก็ได้ ได้โอกาสมาเลี้ยงงัวได้โอกาสมาก้นหนูหาอยู่หากิน ได้มาชมบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพร้อม
พูดหักได้บ่เก่งบ่ หักไม่ได้เออเท่าหักเนี่ย ไอ้เตะบาดจะขาดตัว
เดี๋ยว นี่อุด
ทั้งแปดมันลินนี่ตอนนี้
อุดไว้ผ่อนเด้อ
เอาหญ้าอุดก่อนเด้อ
ต่ำลงอ่ะตามเสียมต่ำลง
เขาเที่ยว สมือเลย เขาเที่ยวสมือเลย
ตามเสียมต่ำลงโอ้ทางเลย
นี่ครับพี่น้องไม้นี่เด้อพี่น้อง นี่ละไม้นี่ละที่จะมา ขุดให้พี่น้องในเบื้องกันจะได้ หลายได้หน่อย มียักตัว
เด้อหาเปียวเด้อ หาเปียวเด้อ
ฝากติดตามช่องทาง YouTube ครับพี่น้อง เมดอิน อิสาน แล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ที่ได้แจ้งเตือนให้พี่น้องทราบ
นี่เปียวสั้นๆนี่ละเปียวมันน่ะ นี่ อุดเลยป่ะเนี่ย อุดเปียวไว้หญ้าอุดไว้
มื้อนี้ก็มาสายหน่อยนึงครับพี่น้อง ยาก เฮ็ด เปียกอยู่บ้านอยู่เพิ่นสิมาสวยหน่อยนึง เพิ่นก็ได้เลี้ยงงัวปล่อยงัวพร้อม บ่ได้มาแต่เช้า ก็จะมาฮอดหมายฮอดบ่องเลี้ยงงัวก็ใช้เวลาประมาณ เลี้ยงไม้เลยก็2 โมง 2 ชั่วโมงพุ่นล่ะ อันนี้ก็4 โมงแล้ว เริ่มงาน
เปิดงาน
เปิดงานเลยครับพี่น้องมื้อนี้
เปิดงานเปิดงาน
พอมีเปิดงานครับพี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันมาลุ้นกัน จะได้เลยคุบเอาจะได้ จับตัว <laughs> แต่ว่าได้คุบเอามันก็ม่วนเนาะ
แม่นเนี่ย
มันได้อื้ออะอื้ออะอื้ออะนะ
บ่ม่วนว่ะ
<laughs> มันเมื่อยเด้
คูบ่ถือเลยนะ คูถือบ่เป็นหยัง
บ่ฮู้โกยกินอีก
โกยกินนะ
นั่นละเอา
โกยกินนั่นละผมมาเลยขันหูนไปทางอื่นบ่
มันจะมาหางูพี่เราไม่มี
ประตูได้3ตัวก็คือภูมิใจเนาะ คันหนูตัวเดียวบ่ได้ตัวที่หนูออกกันบ่ได้แล้ว
ว้ายหนูตัวเดียวบ่ได้จักตัวมัน เสียใจเด้อ
มันคือรู้บูบับบูบับของบ่เห็นหูว่ะ
เอาดินเหาะรถบังคับเอาบ่คนนี้
ขายหรอวะ
ข้านเป็นตะอึ้งคือกันแล้วก็ได้ ข้านเป็นตะอึ้งคือกันแล้ว ผมพูดไปทั้งสนาม
ใช่
นั่นละ
โอ้แม่นอีหลี
เฮ้ย
พญานาค
มันคน
เอ้าคือบ่เปิดซะนะ
หูมันอัน
ฮะ
หูอัน
เบิ่ง
เงียน
โอ้ด้ามเสียมผู้ใดเลยมื้อนี้คือยัง ฉีกจน
ด้ามเสียมปูนแล้ว
เอาไปจิ้มพ่นสิ
ว่าเดี๋ยวพุ่งไปพุ่งมามันฉีกออก ไม่ดูเนาะ คนมันไปทางนั้น
เพียหูเปียวนี่เพีย
คนไปทางพุ่นน่ะ ใส่ว่าคุยใส่ คุยน้อยๆที
ใช่ น้ำปุ๋ยมาหอดดิมันอันหูวะ
อ๋อมันไปทางนั้นตึงไปทางนี้ ดีคันมัน
มันสิแล่นออกมันหนีเลยเด้ว่าหั่นน่ะ
นั่นแล้วบ่มีบ่องไปด้วยนั่นน่ะ
เอา เตรียมดาไว้ซื่อเด้น่ะ
เห็นดังมันจะเห็นแล้วจี
โอ้ยดังมันเลยเว้ย
มันตื่นแต่พี่แล้วมันตื่นแต่อยู่พี่แล้ว
ดังหนีเลยเว้ย
มันสิออกเปลวไปได้แท้
ออกแปลว
ที่ทราบมาผิดทันเสียง
ถ้าเขาเห็นเสียวว่าเห็นแปลวดักแล้ว ดีใจว่ารู้ตัว
มันจะหมุนออกพุ่นว่าไรเลยมื้อนี้เขาถมมันนะ
เออเขาโถมทั้งฝุ่นเลย
ดีบ่ดีเขาถมมันแล้วนั่นน่ะระวังตะมึงคุณน่ะหูดีๆอ่ะควักควักแล้วดอมโกยอ่ะ
ว่าอยู่
มันโกยหูบักตัวเก่าเขานั่นน่ะ โกยง่ายขึ้นยังด้วย
เอ้า
เอาซ้อมาเนี่ย
เอาแฟนตัว ห่วย คนเห็นแมวเนาะ
เอามานั่งกลัวมัน เอาซ้อมาครับ เนี่ย
เอาก็นั่งขึ้นดี
ค่อยๆค่อยๆ
คงคือ ไม่ห่างบ่
บ่
เปิดพวงไงเด้อ
พวกหลายคนเลย
เข้าไปเลย โอ้
โอ้โหลบมาทั้งผีก็มี
น้ำตึงเลย
ลบไปใส่แล้วบ้าน
ลบไปแล้ววะ
มันเตี้ยดินออกมาอยู่เนี่ย
ไม่
ลาขวดเอาห้วยโอ้ย ขวดไปเลยนั่นน่ะ ตับเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ว่าถือเด้อ
นั่นน่ะเป็นคุยคุย
ถือว่ามันเป็นหกเด้มันหก
เป็นคุยคุยนั่นน่ะ
ถือไปได้มันหก
นั่น ดีบ่ดีไปเรื่อยๆวันเพียง คนที่ทัน
ตายเดี๋ยวไปทั้งคุณนี่เด้อ
มันแยกเด้อ
ไปรถ
ห้างมันน่ะ เนี่ยห้างอยู่ทางนี้
เบิ่งหูดีๆเด้อ หูไปไหน โอ้ยันกระแตวังมันไปแล้วทุกขา
ไม่ได้ทำเลยทำไม
เห็นตัวมันถูลงมาหันละมาหัน
แต่มันกุยไหมเด้อกุยออกเปลวไหม
ทำกับสปา
ตาม
โอ้ยถามเลย เราก็ห้ามทะเล เอาแต่เพื่อแรก
นั่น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 เติ้งเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
เป็นไป
เห็นตัวแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว มาดูพี่น้องที่ใหญ่ปานใด มาเบิ่งเห็นตัวแล้ว
เป็นห้องแฟนกันละ
เห็นแล้วเอาเสียมยักไว้ เสียมยักไว้ ตามเสียมเลยทางผมตามกันนะลบทันพอดี
อย่าให้ดามเจ็บทางตามือกล้องกับพ่อ เห็นป่ะ
เห็นแล้ว รูปหัวเลยนะเติ้งรูปหัวเลย
จับหางเลย
หามอยู่ไหน
นี่ไหนมันอวยตัวได้ด้วย
อวยกันได้เลยห่วงไปทัน
จับเดียวมันวะ
จับเดียว
จับแล้วท่านจับหาง
จับหาง
หางบ่เห็น
บ่จับหางนะ
ตัวใหญ่เนาะ
จับหางเลยเดี๋ยว
เห็นหางมัน
จับตัวได้ไป
บ่ท่านได้จับ
จับหางอยู่
กำลังเสียบหาง
โอ้ตัวบักยังไงได้ต้น
นั่นแล้ว
โอ้ยคัก
โอ้หกหางไหม
หกหาง
อ๋อของมันงัด
มึงเฮ็ดดีๆเด้อเจิงเลย
ของงัดไหม
ดีๆเด้อ
จับดีๆเด้อ
เฮ้ยจับไว้เด้อ
มือลูบบ่มือลูบ
ตายแล้วตาย
ว่าจังซั่นบ่ตายมาง่ายเด้อน่ะ
เดี๋ยว
วาย ระวังกับมือมึง
เออ เอามือ
นั่นน่ะทุ่งเลย อยู่แล้วบัดเนี่ย
ไม่
จับปล่อยขึ้นมามาจับขึ้นมาโลดตีดินใส่ปัวเลย
ให้มัน ออกก่อน
ตีปัวใส่ดินโลด อย่าว่าจะให้หลุดมือ
จับหัว
จับหัวจับหัว
พวกนี้ ลองตัดคูมันสิออกกันละ
วัดดินออกมัน
เอาข้อหัวไหม
เนี่ย เคาะตัวเนาะอย่าไปเปลี่ยนมืออีก
ถือชูบ้างหน่อยนะเติ้ง
ไป
ถือชูให้พี่น้องเบิ้งนะเดี๋ยวถือชูกัน เห็นหน้าเจ้าของพร้อมไหม
โชว์กัน
บ่
เอาแกล้ง
เฮ็ดให้มันดินจังน้อย เฮ็ดให้มันดินจังน้อยวางไว้กันนะ มันเจ็บหลังแล้วหลังหักแล้ว
มีหางมีลูกบ่เบิ่ง
มีหูบ่
มีสองตัวเด้นี่เนาะหนู
หอยสองสามตัวห้าตัวพุ่นแล้ว หอยกินบ่แม่นน้อยๆเนาะ
พี่น้องมันเนาะพี่น้อง
มันหมดเขาบ่แม่นน้อย
หันหนีหันหนีหันกล้องหนี
ได้แล้วได้แล้ว
หันกล้องนี้ดิ ที่กล้องดากดิ เอาเสียบมาเบิ่ง
หอยหัวแตก
เอาเสียบมาเบิ่ง มันมีอีกบ่มันดีสุดแค่นี้มั้ง
มุนกับพี่เด้อ
ให้มันเข้าไป โอ้สุดอีเดีย
เออ
จะมีตีหนู
แสดงว่ามันอันมาฮอดที่
เออ
เออ อันไปอีกบ่
นั่น
เปิดไปอีกดิ
บัว
มันมีหุ่นหนึ่งแยกมาหนีป่ะไง
เออมีหูหนึ่งแยกมันนี่ เดี๋ยวหามันกัน
อันแน่นเปี้ยเลยเตี้ย
เออ
เออบ่เป็นหยังถ้าอันล้มๆมันโกยแสดงว่ามันโกยออกมา
โอ้ขนาดมันก็ไปอีกครับเนาะ
เออนั่นล่ะ มีกับหู หูมาทางนี้มีบ่เทิง
บ่
เออ
บ่ทันเบิ่งบ่ทันเบิ่ง
ห่วยเบิ่งเด้อ
โอ้ยพุ่นหูหนึ่งติ เห็นบ่
เงินขึ้น
เงินขึ้นไป หนูมันอยู่คู่หนึ่งบ่
โอ้
สุดเด้อ
สุดแล้ว
หาหูไม้อีกเบิ่ง
สุดเด้อสุดเด้อ
มันนั่นก็สุดแล้ว
หาหูไม้อีกมีกับหูวันถอดเบิ่งไว้นั่นน่ะ
มันเลี้ยงงัวก็ได้น้องใหม่พี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินฝนตกแล้ว น้องใหม่ป้าปันฮ้อนพี่น้องน้องใหม่ป้า แหนงน้องใหม่ หมูนอนนั่งหินบ่มีติ
บ้าเกิด
ต้องเกิด น้องใหม่ห่วยครับพี่น้องน้องใหม่น้ำน้องใหม่ห่วย
พ่อใหญ่คำจานธนาม่อมเราบ่กล้ามาทางนี้เลยว่ามื้อนี้
ใช่ ค่ำ
เออ ย่านธนาเอาเราให้กินแล้ว
ติดตัวนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวหยิบ ควายกินตอนเที่ยงสู้พี่น้องกิน
เฮ้ยลูกเคยจะคิดเครียดเลยวะ
เอาตัวเดียวพอมันมื้อเขาเหยาอีก ก็ได้กินตอนเที่ยง
เคยจะคิด
บรรยากาศบ้านๆเฮาครับพี่น้อง มาหาเลี้ยงวัว
หนูมือนี่
ต้นอะไร
หนู
ต้น
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับพี่น้องหนู
มันมาสองมือ
มันเลี้ยงวัวกับสารแหป่ะเนี่ย
ได้ทุกมือ
สารแห
สามมือแล้ว
สารแหไปว่านใส่น้อยเนาะ
ที่มือนี่แม่
ห่วยนะ
ว่านห่วย
เออสี่
มือนี้
สี่มือแล้วเด้อล่ะ
เดี๋ยวเพิ่น
ว่ากลับ
ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่สารไว้แต่ว่านน้ำห่วย
วันกินย้อนครับ กินย้อนพุทธสองมือสามมือนี่
อยากได้ติดต่อได้บางทีเด้อ คันอยากได้ติดต่อว่าซั่น
รับจ้างยังเนี่ย
นะ รับจ้างสารแห
รับจ้างสารแห รับจ้างสารแหครับพี่น้อง
เอ้ยน้องใหม่ข่อยก็เลยพ่อต้มไม่ได้ล่ะพ่อนี่เติง3-4 กล่อง
ได้จากได้ถ้าอันแหคนคุกไว้
3-4 กล่องเล่นเนี่ย
ไปนอกไปสารแหไปปีเครื่อง ได้แหจากดังไง
ไปถึงมันแตน
หกด่างหกด่าง
หมู ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ลกคนก่อน
เอากับคนมันเนาะก็เป็นด้วย
คนมันบ่เคย
หน้าพระแขก
ครับพี่น้องกุ๊กพอละ กุ๊กเองมาเนี่ยสูตรคลาสสิกมาเนี่ย สูตรคลาสสิกโรแมนติก บรรยากาศบ้านๆ
ใส่ตัวดำๆตัวว่า เดียวหาพันตะกี้นะ
เขาเดียว
แม่มัน100%เนาะ เขาจะต้องบักพริกแดงเห็นไหมมันก็
อยู่ไกลเนี่ย
ตั้ง1,000เลือดมันแห้งอ่ะเลือด นี่ ไป2 เดือนกว่า
เลยครับอีกแล้ว เลยครับรายการ
มีเอามีโตดีกว่า
มันเลยว่ะ ยังมัน
เอาเนี่ย
ต้มแซ่
มือมันนั่นยังได้คักกว่านี่เต็มนี้เลย
มึงเอามาหันไปนั่นให้สังหลังอ่ะ นี่
ตั้งกล้องไว้ย่างดีแล้วว่ะ
ย่างดีได้หรอ
เห็นแต่ว่าเดี๋ยว
ไปประชาสัมพันธ์ให้มาตั้งไว้แล้ว
พิธีกรไลฟ์มาเนี่ย ผู้ใดก็บ่ได้เบิด พิธีกรยังไง
โมเมนเดียวจัน
มือจัน
หาสายไปตัวก็เห็นว่าอัน
เมื่อคนวันมือแรกนะ เดี๋ยวว่าไม่ได้เสียงที่พอว่าได้เนี่ยว่าจันว่า เห็นหนูแล้วเห็นหนูแล้วว่า โอ้ยเขาหันเห็นหน้าคนนั้น
ว่ากัน
มาใหม่นะ
ผู้ใดที่เหี่ยวใส่ขันว่ามันต้องไปเหี่ยวใส่
ไม่ใช่ต้มเดือดไว้เราได้กิน
เออ มันอยู่ใกล้ทางผม กินอยู่
เฮ้ยมันสมัยเนาะ
บ่ว่าแล้ว
ตัวเดียวอ่ะที่
มื้อนี้มันตัวใหญ่กว่าซุมื้อเด้อ
มันสมัย
ใหญ่กว่าตัวซุมื้อเด้อ
มือแรกมันได้ตัวใหญ่ตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึง
ตั้งว่าเนี่ยน้ำมันมันขึ้นมาโคตร
วัน มือก้อนนี่มันได้ตัวใหญ่สองตัว
นี่แต่ตัวใหญ่ตัวนึง
เมื่อวานมันได้หนูสองขาวสองตัว
อาหารมันดี
ทั้งกินมันบางหันก็กินเข่าแล้วที่แรกเนาะกินแรกกินเข่าแล้วไม่กินมันเอาไปไหม
มันกินมันตัวเนี่ยเขาเอาอยู่คนมันได้กินมัน
มันสมกับอัน กับเขาเวียนไว้ให้อยู่ เอาออกจากให้หน้าเขานะ กินไปอ่ะ ลูกปิ้ง
โอ้ เอาเรา เรานี่ โอ้ยเอามาเจ้าก็กินน้ำเว้ย
ผมกินอะไรกินอะไร
เจ้าเอามาได้ละไป
บอกว่าจามแล้ว
บอกเขามือได้ว่าไง รักนางพันรักนางพันโอ้ยอยากอายคน
เอ้าดีแล้ว ดีแล้วเขาเมาเขากินฮอดเมียน่ะนะ
รักวายบ่พอแม่
ที่จริงนางพันเนี่ยเนี่ย
ฮักนางพันมาเดียว นะเมาแล้วฮักนางพันฮักนางพันมาเดียว
เอาจ้ะ เจ๊ถือออกเด้อ
แดกหยอดครับพี่น้อง
ไม่ว่าใช่เบิดที่ตะบุญหมดแล้ว
แดกหยอด รสดีน้ำน้อยนึง เดี๋ยวเต้มัก
งูสามตัวเนาะเขากินผมเจ็บมาตรงนี้ใส่เบิดเลย
โอ้กินอะไร ตลาดโต ก็ใช้ได้กูคุ้มเลยตาโตลูกน่ะกิน
นะ
ผักแก้นผมใส่ขัวหนูบอกก็ได้ยันเนี่ย
มีผักแก้นขมครับพี่น้องแก้นขมใส่
ไปถือไปใส่กล้องให้เขาเห็นนั่นน่ะ
เดี๋ยวผักแก้นขม นี่ผักแก้นขมพี่น้องเอ้ยขมอำลำ แก้นขมขาดบ่ได้ใส่ขัวหนู
กินกับปุ้นกระแซบ
กินกับปุ้นกระแซบ
ผักกระเดา
เก็ดกับนี่ละ
กินกับหยังก็ได้แซ่บมาตะลวก กินกับปลาแดกบ่โอ้กินกับอันกรอซองได้บ่เขาสิถามอีก
แซ่บ
มือหลังมือหลังมาทาง
มือหลังเอาอะไรอยู่
ผักอีหยังน่ะ
ผักกูด
ผักกูดผักกูดง่วงกับผักนี่หยัง
มันดอกงาม
เป็นยอดหัวผักกับมันผักตบเจ้ ผักตบ
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
โอ้ยแก้วปลาแดกแห้งแซ่บ
แก้วปลาแดกบองก็แซ่บ
ผักกูดยอดหัวไอ้ดิ
ปนกบ
ไฟสังมันบ่มีกินมีอาย
แม่น
อยู่ซื่อๆ
หอมซื่อ
สิหาหียาวให้ที่หนาติ แล้วบ่มักหียาวเรามักหีมุน
โอ้ยมันกระทะเบ้าหัวมันเด้อ
บอกว่านี่กินของต้องบอกดีซะก่อน จังว่าให้อัน
กินข้าวแซ่บ
ไม่ว่าควันเว้ย
ผู้เจ้าของเขามีน้ำเขาไม่อยากเอาจะหน่อยเขาไม่อยากเอาไว้เขาจะปาดที่มันเนี่ย ว่าเจ้าของก็มีอะไรอยากได้อะเจ้
นี่ดุมเอาปลาแดกมาเองเลยว่ะ
ผักแกนขมเด้อเด้อ
แก้นขม
แกนขม
ใส่ขวดหนูพี่น้อง
ใส่ขวดหนู
ลำลำหอม บ่เนาะพี่น้องหอมบ่ พี่น้องก็สิหอมอยู่ดอก แต่ผมยังหอมเลย อันนี้ผักยังเนี่ย
ประตูน้ำ
ผักกระโดน
ผักกระโดน
ผักกระโดนก็ผักบุ้ง
ผักกระโดนก็เอื้อนผักขีก็เอื้อน
เนี่ยทายเอาในน้ำยาก
ไทยเอื้อนผักสลิด
ผักตบ
ผักตบ
พึ่งขาวปันกกขา
กับผักกูด
ผักกระงูมานี่
ผักกูดมันมีแต่หย่อนอู้อ่ะนี่ไง
ไปฮอดไกลๆก็คงมา
ยำพวกพวกนี่
ก็ตำส้ม
เวะลงมาเลยเจ้
โอ้กกขาคือขาวดีแท้วะ
นั่น
ไม่บอกให้จะขาด ไม่มีอะไร ด่าน
แต่ว่าขาวก็เป็นตะกินแน่นอนไง
มีอะไร
เพราะว่าแต่อย่างเนี่ยขั้นว่าขาวน่ะ
ใส่พร้อม
ขั้นขาวเป็นตะกินแต่ว่าดำมันเป็นตะกินแน่นอน
ใจไล่อ่ะเป็นจังซั่นละ มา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 
อ๋อจานกันมา
บักจันนั่งนี่
จันนั่งที่ก็ได้
มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวมากินข้าวพวกเอิ้นกินละ
น้ำมันบักม่วงดอกเลย กินไปก่อน
ทั้งคนนี้ไว้ทั้งที่
เจ๊กระปุกเขาจะ
ทั้งที่นี้แหละ
ขัวหนู แกง
อันนี้ผัดบักหอย
ผัดบักหอย
มาเบิ่งแม่ แกงมักต้นกับมีใส่หมู
18 อย่างหลายอย่าง
แปดย่างเลยจ้ะ
นี่มันยังเนี่ย
เอาปูไปเครื่อง
มาเข้ามาทำกันมานั่ง กิน
ของเขาผมมีได้วะ
เอามาเข้ามา
นี่เอาอ่อน
นี่เดียว
ของเขาผมมาอยู่
นี่เด็กของเขาอ่ะ
มา เอา ของเขาผมมีอยู่
บ่ได้เอาเก้าอี้มาน้ำนองพอเนี่ยนั่งแล้วบ่ได้นั่งดีว่าเย็บไว้เย็บเข้ามานั่งดีๆวันเถอะ นั่งเอวเอาขาเอาขางนั่งแล้วเพียง
เป็นผู้จักความอยู่ดอกก็ต้องบอก
เอ้ยมือยาวเด้อ
เราหามาหู
เท่าแล้วละเท่าแล้วเท่าแล้ว
เท่าวันแล้วเท่าต่อไป
เอาแล้ว
เอ้าเขาไม่หักเลยเขาบ่ถึงหอมหอม
เราไปกินข้าวตอนนี้ดิ
กินและบ้ายเจ้า
มาเด้อครับพี่น้องป้องปลากินข้าวน้ำกัน
ที่พันเอาข้าวปั้นหนึ่งประมาณ6 คำนี่ละแล้วก็หัวปลาแดกหัวหนึ่งกินแล้วเลยเนี่ยนั่นน่ะ เราไม่ได้ยากเลย
บรรยากาศบ้านๆครับ มันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
แล้วเขาก็ไปจมน้ำ
กินข้าวเที่ยงเด้อ มันก็
ตั้งแต่น้องมันยังเอาบ่คุ้ม เออสำหรับผู้อื่นเนี่ยแค่นี้
ลูกไปบ่ได้สิ
มื้ออื่นเขาเพี้ยนหมอไม่แค่เด้อ เจ้าหมอก็ไม่
ครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับพี่น้องอิ่มน้ำสำนานแล้วก็จะปิดคลิปแล้วพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งน้ำ เป็นกำลังใจให้ครับช่องครับพี่น้องบรรยากาศบ้านๆครับ เมดอิน อิสานครับพี่น้อง หาอยู่หากินเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตาม ฤดูกาล
บักพริกก็จะเป็นนั่นเผ็ดๆนะกินมันก็ได้
นี่เด็ด
พริกปลูกเองเนาะ
เออมันอ่ะ
เจ้ามือเลย